สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ผมนำพาทุกท่านมาบ้านสวน มาพบกับอาจารย์คนดังอาจารย์ประกอบกิจ อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี นะครับ แต่ที่ท่านเห็นนี่ก็คือพระของอาจารย์ก็แล้วครับ พระของอาจารย์ที่มอบให้ ถ่ายมอบมาให้ถ่ายภาพนะครับ มาเผยแพร่ หลายท่านอาจจะมี หลายท่านอาจจะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หลวงพ่อ หรือเป็นลูกศิษย์วัดนี้นะครับ หรือมี รุ่นนี้องค์นี้เหรียญนี้แบบนี้นะครับ ผมจึง นำบรรยากาศบ้านๆ บรรยากาศที่พบกับข้อมูลเรื่องราวของพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เรื่องราวของสิ่งดีๆเป็นสิ่งมงคล เป็นกันเองมาสู่ทุกท่าน อยากให้ทุกท่านได้พบ ได้คบหา นะครับครับอาจารย์ประกอบกิจนะครับดังมากใจดีมาก แต่ว่าอยู่เป็นบ้านๆจริงๆนะครับใจเป็นแม่น้ำทีเดียว กว้างขวางนะครับ ผมก็นำบรรยากาศ มาฝากทุกท่านไปชมกันครับมีประโยชน์แน่ๆครับ
มีนะมี หลวงปู่ทิมปู่ทิมวัดพระขาวนะพี่
อ่าหลวงปู่ทิมก็เบา
ปู่ทิมวัดพระขาวหลวงปู่กะหลงกับพ่ออัพเนี่ยสามองค์เนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เนี่ยพี่ยิ่งพ่ออัพนี่พอผมจะเดินขึ้นกุฏิท่านอะผมรู้สึกเลยเลยว่าขนผมลุกมาเลย
สู้สู้เลยนะ
อืม
เออใช่ใช่
ท่าน ท่านเป่ากระหม่อมนะ
หลวงพ่อคูณนี่ก็โอเคนะ
พี่
เห็นแล้วแบบชื่นใจเลยเป็นสิริมงคล
อ่า หลวงปู่หลวงปู่กะหลงนะพี่
อ่า
ผมน้ำมนต์ให้อะพี่
อ่า
คาถาชินบัญชรทั้งหมดเลย
โอ้โห
ทั้งหมดเลยท่านนั่งสวดผม เพราะผมเคยสวดแบบ
เย็นว่าว่าว่าไป
เออผมเคยสวดอยู่แล้วนี่ใช่ไหมคาถาชินบัญชรรู้แล้วหลวงปู่
ชยานานากตาพุทธา
เออพี่เราแกท่องทั้งหมดเลยนะพอเสร็จแล้วใกล้ๆจะจบเออพอใกล้ๆจะจบท่านถึงใช่ผมไปใหม่ๆเลยพี่ท่านถึง
หลวงปู่กาหลงเนี่ยนะ เคี้ยวแก้วนะ อ่า
น่าจะเกือบเกือบร้อยองค์แล้วพี่ที่ผมไปหามาเนี่ย
อืม
ใครชวนผมไปไหนไปหาเกจิผมไปหมดทุกที่
อืม
เฮ้ยพี่แอด แต่ผมก็เชื่อเรื่องบุญเรื่องกุศลจริงนะพอเราทำดีเนี่ยพี่
อืม
เหมือนเราก็จะไม่ตกอับไม่อะไรนะพอเราจะเป็นอะไรไปเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
มีเหมือนเรามีกำลังบุญเราคอยมาหนุนเราอะ
อืม
มาเข้าไปนะ
อาจารย์กิตมีมี คาถาประจำตัวไหม เออ
ใช้ของพ่อวัดท่าซุงเนี่ย
อะไรอะไรอ่ะ
เออ
คาถาเงินล้านเหรอ
ไม่เอาคาถาเงินล้านผมก็ก็ใช้ด้วยพี่แต่ว่าถ้าถ้าแบบ
อ๋อ
ฉุกละหุกจริงๆนะพี่นะ ก็มงกุฎพระพุทธเจ้าอ่ะ
อ๋อมงกุฎพระพุทธเจ้าโอ้สุดยอด
อืม คือพี่
อ่า
จริงๆอ่ะเขาใช้กันทั่วไปหลายเกจิเขาใช้กันหมดเลย
อ่าอ่าอ่า
แต่พอดีช่วงนั้นอ่ะผมตามพ่อวัดซุงอยู่นี่แหละ
อ๋อ
หลวงพ่อก็บอกว่า เอ่อ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้าอ่ะ
ฮะ ฮะ
กันยากกันอะไรได้นะ
เอาไปไปไป
มันไปพี่อาชีพป่ะ ผมไม่เคยเลยไม่เคยสวดไม่เคยอะไรเลยนะ
อ่า
นั่งรถกลับมาจากที่ทำงานจากบางพลีกลับมามีนบุรีอะพี่
อ่าอ่า อ่า อ่า
เพื่อนรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งคือเขามาสาย
อ่า
หลังจากที่ชมกันไป ผมกับอาจารย์ประกอบกิจได้สนทนาส่องพระกันไปพูดถึงเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆนะครับรุ่นนี้แบบนี้นี่แหละองค์นี้แหละประสบการณ์แคล้วคลาดปลอดภัยมหานิยม นะครับก็คิดว่าคลิปนี้อาจมีประโยชน์ กับเพื่อนๆสมาชิกบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าอย่างไรถูกใจก็กดแชร์กดไลค์ นะครับช่วยกันเผยแพร่ความเป็นสิริมงคลช่วยกันเผยแพร่เผยแพร่นะครับแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ ถ้าจะมาพบอาจารย์ประกอบกิจก็เบอร์โทรศัพท์มอบให้แล้ว มาแล้วท่านประทับใจแน่แน่หลายท่าน ก็เคยแวะมานะครับเป็นที่ชื่นใจ <laughs> ได้พระกันแบบ จริงเจ๋งถูกใจกันไปเลยทีเดียวคุ้มค่าเลยนะครับ พระ นะครับถ้าคุณไปเช่าหาอาจจะหลายร้อยอาจจะเป็นพันแต่มาที่นี่อาจารย์เขามอบให้เอออ้าวคุณลองคิดดูแล้วกันคุ้มไหม เออผลหมากรากไม้อาหารการรับประทานเยอะแยะเลยอ่ะ เราพูดไปถึงนั่นวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณอาจารย์ประกอบกิจขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดี และพบกันในตอนต่อไปสวัสดีครับ